ส่งงานนะครับชุดวงจรโปรเจกต์แลกขวดเป็นปากกานะครับ ตัวนี้หนึ่งช่องจ่ายนะครับ มีจอแสดงผลนะครับผม ดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีอ่า บอร์ด Arduino Nano นะครับหนึ่งตัวนะครับ จอ แอล ซี ดี แสดงผลสองบรรทัดนะครับ ไว้แสดงจำนวน ขวดแล้วก็แสดงจำนวนการทำงานนะครับ หลักการ ขั้นตอนการทำงานนะครับผม ตัวเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซนเซอร์อุลตราโซนิกนะครับ เวลาเจอขวดใสนะครับ ก็ จับหาเจอนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ อาร์ นะครับผม ใช้เป็นอุลตราโซนิกนะครับ เอาไว้บริเวณที่จุด จุดหย่อนขวดนะครับ เมื่อหย่อนขวดปุ๊บ ก็จะต้องให้ผ่านเซ็นเซอร์นะครับผม เมื่อผ่านไปปุ๊บ ก็เซ็นเซอร์ก็จะส่งสัญญาณไปที่บอร์ดนะครับ นับเป็นหนึ่งขวดนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปที่จอแสดงผลนะครับ อ่ะมีบอร์ดจอเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว power นะครับ ตัวนี้เป็น step down นะครับ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ เอามาเลี้ยงวงจรนะครับ กลไกนะครับ อ่ากลไกจ่ายปากกานะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมถ่ายคลิปสั้นๆไปให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีมือถือนะครับ เวลามันทำงานก็ ดูจากข้างหลังนะครับผม กลไกจ่ายปากกาหนึ่งชุด มี servo ทำงานหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เมื่อหยอดครบห้าขวดปุ๊บ จ่ายปากกาเลยหนึ่งแท่งนะครับ ไม่ต้องกดเลือกนะครับผม เพราะเป็นหนึ่งช่องจ่ายนะครับ ตัว power นะครับ เวลาเสียบไฟนะครับ ก็จะเสียบจาก ต่อจาก step down นะครับ ตัวนี้ แค่จุดเดียวนะครับ ตัวที่บอร์ดไม่ต้องเสียบนะครับ เอาไว้อัปโหลดโค้ดอย่างเดียวนะครับ มันจะมีอ่า micro ยู เอส บี อยู่นะครับ ไม่ต้องเสียบนะครับ เสียบไฟแค่ตรงนี้ เวลาเราเราประกอบโครงประกอบ อ่าตู้เสร็จนะครับ ก็ ให้โหมดสายไฟตัวนี้ออกด้านนอกนะครับผม ก็เป็นแจ็คเสียบถอดถอดเสียบได้นะครับ แล้วก็เอ่ออะแดปเตอร์ตัวนี้ผมอีกด้านผมเสียบเสียบไฟบ้านไว้นะครับ ก็ เป็นอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวมีไปให้นะครับตัวนี้ อ่าเสร็จเคลียร์สายไฟให้เรียบร้อยก่อนเสียบไฟทุกครั้งนะครับ แล้วก็เปิดไฟ อาจจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ เครื่องพร้อมทำงานนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมเบาแสง โอเค หน้าจอจะขึ้นว่า insert five bottle นะครับ switch อ่า swap to pen นะครับ อ่า เดี๋ยวหนุนนิดนึงจะได้มองเห็น หยอดขวดห้าขวดเพื่อแลกเป็นปากกานะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้มือนะครับ จำลองเป็นขวดนะครับ ว่าหยอดผ่านเซ็นเซอร์ไปจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เมื่อหยอดขวดไปปุ๊บ มันจะนับเป็นขวดเลยนะครับ เหลืออีกสี่ bottle นะครับส่วนเหลืออีกสี่ขวดนะครับปุ๊บเหลืออีกสามเหลืออีกสองเหลืออีกหนึ่งอ่า เมื่อหยอดครบ จะมีเสียงสองติด อ่า เมื่อหยอดครบจะมีเสียงสองติด อ่า ตัวกลไกจ่ายปากกาจะจ่ายปากกาออกมาหนึ่งแท่งนะครับ แล้วก็อ๋อนี่ปากกาไปโดน ถ้าจ่ายปากกาหนึ่งแท่งเสร็จปุ๊บจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ จอก็จะวนมารับขวดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ปากกาผมโดนเมื่อกี้ อ่า ให้มันเริ่มนับไป ปึ๊บ เหลือศูนย์ขวด delivering อ่า จ่ายปากกาเรียบร้อยแล้ว จะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับผม คราวนี้จะลองว่าถ้าเราหยอด อ่า เราหยอดไม่ครบนะครับ อ่า ผมหยอดไปสองขวดแล้วผมไม่หยอดต่อนะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นค้างอย่างนี้เลย สาม bottom left อ่า มันจะบอกว่า time out นะครับ ถ้าเราหยอดขวดไปปุ๊บ หยอดไม่ครบนะครับ คาไว้ อ่า นับเวลานะครับ ภายในสิบวินะครับ หน้าจอมันจะตัดนะครับ เครื่องมันจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็เริ่มต้นนับขวดใหม่นะครับผม ก็คือหมดเวลานะครับ คือหยอดขวดไม่ครบนะครับ เวลาหยอดก็หยอดหยอดให้ครบเลยนะครับ ห้าขวด อ่า หยอดครบห้าขวดปุ๊บ ปากกาก็จะจ่ายหนึ่งแท่งนะครับ ทำทำการจ่ายปากกาหนึ่งแท่ง แล้วก็วนกลับมาใส่ขวดใหม่นับขวดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ห้าขวดนะครับ ต่อปากกาหนึ่งแท่งนะครับผม ถ้าหยอดไม่ครบก็จะตัดการทำงานไปนะครับ เริ่มใหม่ อ่า หยอดครบ หยอดครบจะมีเสียงสัญญาณสองติดนะครับ กลไกจ่ายปากกาทำงาน จ่ายปากกาออกมาหนึ่งแท่ง แล้วก็ อ่า มีเสียงสัญญาณสามติด เริ่มการทำงานใหม่นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเทสถือให้ดูสักแท่งหนึ่งนะครับ มันถือยากครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ถือ ตึ๊ด ตึ๊ด ใส่แค่สองแท่งก่อนนะ ปึ๊บ ขยับขึ้นนิดนึง บางแสง ปั๊บ ปั๊บ จะได้เห็นจอ โอเค อ่ะ ลองหยอดขวดนะครับ หนึ่งขวด สองขวด สามขวด อ่ะ ห้าขวด อ่า ปากกาตกมาหนึ่งแท่งนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ปากกาจ่ายหนึ่งแท่งเรียบร้อยนะครับ การทำงานประมาณนี้นะครับผมก็ เอาไปทำตีกล่องตีตู้นะครับ อ่า ใส่ตะกร้านะครับ เวลาหย่อนขวดก็ ทำเป็นถังรับหรือตะกร้ารับใบใหญ่ๆนะครับผม เพราะว่าขวดมันใบใหญ่เนาะ โอเค ส่งงานเรียบร้อยนะครับ อ่า ชุดวงจรแลกขวดเป็นปากกาครับผม